น้องมายกับน้องพัดครับ V11 และ V6 ครับ สวัสดีครับ อาถามน้องพัดมา2 สัปดาห์แล้ว สัปดาห์แรกนี่มั่นใจเต็มร้อยเลย สัปดาห์ที่2มา120สัปดาห์นี้กับเพลงนี้มั่นใจเท่าไหร่ครับ
300นะ
300แล้วกันนะ ถึง300เลยนะครับแล้วมายล่ะครับ
คือถ้าเขาไป300แล้วเนี่ยฮะก็ผมคงต้องตามเขาให้ทันนะครับ
ฮะ ต้อง
ต้องตามให้ทันฮะ
300เหมือนกัน
ต้อง300เหมือนกันครับ
2 คนมั่นใจ600นะครับ
ครับ
เยอะจริงๆนะครับ
มีลดได้อีกนิดนึงครับ
<laughs>
ลองต่อมาครับ
ไม่ต่อแล้วเอาละให้แค่นี้เลยให้600นะครับโดยความสามารถนะครับไปเตรียมตัวให้ดี เชิญครับโชคดีนะโชคดีครับ อยากจะบอกว่า เห็นสองคนคู่นี้นะครับซ้อมเพลง ฟังแล้วขนลุกเหมือนกัน นะครับแล้ววันนี้คนคู่นี้จะพาเราไปร่วมตามหาอะไรบางอย่าง หากันจนเจอ จากพัดและมายครับ
สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูมันเลื่อนลอย เกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดีอยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจจะพบในไม่ช้า
อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่
หมอกและควันช่วยกันพรางตา
หมอกและควันช่วยกันพราง
มีขอบ
มีขอบ
รั้วขอบกำแพ
รั้วขอบกำแพงสร้างมา
งสร้างมา ตึกราฟ้าคอยบัง เราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหาใครคนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่าง รู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
อาจมีสักครั้ง
ที่เราสองคน
ผ่านทางที่วกวน
อยู่ใกล้ๆกัน
ใบไม้เพียงใบหนึ่ง
หล่นตอนที่เดินผ่านฉันคงจะมองมันเมื่อเธอเดินผ่านมา
อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่
หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา ตึกระฟ้าคอยบัง เราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหาใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
คุณปังครับ
โอ้ซึ้งมากๆเลยนะครับซึ้งมากๆเลย บอกได้คำเดียวว่าอย่างนี้แหละครับมืออาชีพ หลังจากนี้ไปนะครับก็คงต้องทำบุญกันเยอะๆครับแล้วก็เป็นเรื่องของดวงชะตาวาสนาแล้วล่ะครับเพราะว่าความสามารถ ทั้งคู่ดีกว่าโอ้ดีมีพัฒนาการแล้วก็ สมใจไอ้หนวดนี่เลยนะครับชอบมาก มีนิดนึงของน้องมายนะครับตอน ครึ่งเพลงแรก รู้สึกจะต่ำไปนิดนึงใช่ไหมเลยไม่มีแรงแต่พอเปลี่ยนคีย์ปุ๊บสบายเลยค่ะนี่นะครับธรรมดาคนมีหนวดก็เงี้ยนะ เยี่ยมมากเลยครับ
ขอบคุณครับ คุณเป็ดครับ
ดีครับ มีแต่จะเพิ่มเติมให้นิดเดียวแค่นั้นเองนะครับโดยรวมๆของตรง น้องพัด สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ตรงของมายเนี่ย ก็ไม่ใช่ความผิดของมายนะครับเพียงแต่ว่าเพลงนี้เนี่ย แต่งมาด้วย range ด้วยลักษณะของการ compose เนี่ยเข้าปากผู้หญิงมากกว่าโดยเฉพาะในครึ่งเพลงแรกนะครับ ไม่ว่าผู้ชายคนไหนถ้ามาร้องตอนครึ่งเพลงแรกจะรู้สึกอึดอัด เนื่องจากว่ามันต่ำผู้หญิงนี่จะกำลังพอดี นะครับ แนะนำให้นิดนึงว่าพอเวลาไปเจอลักษณะนี้เนี่ยมายต้องเปลี่ยนวิธีการออกเสียง จะใช้วิธีการออกเสียงแบบเดิมที่เราคุ้นเคยเนี่ยแล้วเราประคองอยู่ในช่วงเสียงต่ำเนี่ยผลที่ออกมามันก็จะรู้สึกว่า balance มันเสียระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับตรงนี้แค่เพิ่มเติมไม่ได้เป็นจุดตำหนินะครับถ้าโอกาสหน้าเจอเพลงลักษณะนี้พอเจอเสียงต่ำเราต้องมีวิธีในการหาวิธีออกเสียงใหม่ให้เราได้ยินเมโลดี้ของเราชัดนะครับเราจะได้ไม่เสีย balance นะครับแต่รวมๆแล้วดีมากครับ
ขอบคุณครับ บิลลี่ครับ
ฟังข่าวดีครับ จากที่นั่งฟังหลายๆเพลงในคืนนี้จนถึงตอนนี้ ชอบเพลงนี้ที่สุดนะของสองคนเนี่ย ความเห็นเรื่องเทคนิคอื่นๆนะครับผมคิดว่า อาจารย์เป็ดได้พูดไปหมดแล้วนะครับถ้าพี่อยากจะขอเสริมก็คงจะ ไม่ใช่ซะโดยตรงแต่อาจจะเกี่ยวไปถึงนักร้องท่านอื่นๆด้วยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ย อารยธรรมแบบฝรั่งเนี่ยนะครับมันทำให้การร้องเพลงต่างๆเนี่ย มันจะต้องมี accent อะไรแบบประเภทแบบฉันก็เป็นฉันฉันนะครับ ระวังนิดนึงนะครับอย่างเมื่อกี้นี้นะครับคำร้องที่บอกเสียงประสานบอกว่าสร้างมาใช่ไหมครับ สร้างมาก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราร้องไม่ดีเราจะกลายเป็นสร้างมาคือกลายเป็นbuild a horse อะไรแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นขอให้ระวังจุดนี้ไว้นิดนึงแต่ว่าสำหรับทั้งสองคนนี่ผมเห็นความหวังเลยแหละครับโชคดีครับ
น้องพัดกับน้องมายนะครับ V6 และ V11 ครับ คงปลื้มใจกันมากนะครับ ขอให้โชคดีครับ